วิธีการทำความสะอาดแม่แบบสร้างภาพหรือ ดรัม สำหรับเครื่องพิมพ์เทคโนโลยีเลเซอร์สี ปิดเครื่องโดยกดปุ่ม power ค้างไว้ กดปุ่มปลดล็อกฝาครอบด้านหน้า และเปิดฝาครอบด้านหน้าออกค่ะ นำชุดแม่แบบสร้างภาพออกจากตัวเครื่อง สำหรับรุ่นที่มีคันล็อก จับที่จับของชุดแม่แบบสร้างภาพ นำชุดแม่แบบสร้างภาพออกจากตัวเครื่อง ให้หมุนคันล็อก โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกา ไปที่ตำแหน่งปลดล็อกซ้ายสุด ยกด้านหน้าของชุดแม่แบบสร้างภาพขึ้นเล็กน้อย และดึงออกจากเครื่อง สำหรับรุ่นที่ไม่มีคันล็อก จับที่จับของชุดแม่แบบสร้างภาพ และดึงออกจากเครื่อง ยกด้านหน้าของชุดแม่แบบสร้างภาพขึ้นเล็กน้อย และดึงออกจากเครื่อง นำตลับผงหมึกทั้งสี่สีออกจากชุดแม่แบบสร้างภาพ โดยแนะนำให้วางชุดตลับผงหมึกและชุดแม่แบบสร้างภาพไว้บนผิวที่ราบเรียบและสะอาดนะคะ จับพลิกชุดแม่แบบสร้างภาพคว่ำลง ใช้ผ้ายืดแห้งที่ไม่เป็นขนหรือสำลีก้าน ค่อยๆเช็ดทำความสะอาดบริเวณผิวของแม่แบบสร้างภาพ โดยใช้มือหมุนเฟืองด้านข้าง เพื่อเช็ดทำความสะอาดให้รอบแกนดำทั้งสี่สีค่ะ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว ให้หงายชุดแม่แบบสร้างภาพขึ้น จากนั้นใส่ตลับผงหมึกหรือโทนเนอร์ กลับเข้าไปในชุดแม่แบบสร้างภาพ จนกระทั่งได้ยินเสียงล็อกเข้าที่ค่ะ โดยใส่ตลับผงหมึกให้ตรงกับช่องสีครบทั้งสี่สีนะคะ นำชุดแม่แบบสร้างภาพ พร้อมตลับผงหมึกใส่กลับเข้าเครื่อง สำหรับรุ่นที่มีคันล็อกใส่ชุดแม่แบบสร้างภาพเข้าไปในเครื่อง จากนั้นหมุนคันล็อกตามเข็มนาฬิกาไปตำแหน่งล็อกขวาสุด และจับที่จับของชุดแม่แบบสร้างภาพผลักเข้าไปในเครื่องจนกระทั่งล็อกเข้าที่ สำหรับรุ่นที่ไม่มีคันล็อก ค่อยๆเลื่อนชุดแม่แบบสร้างภาพ และจับที่จับของชุดแม่แบบสร้างภาพผลักเข้าไปในเครื่องจนกระทั่งล็อกเข้าที่ค่ะ ปิดฝาเครื่องให้สนิท กดปุ่ม power เพื่อเปิดเครื่อง หลังจากเครื่องแสดงสถานะปกติ ให้ทำการทดสอบใช้งานได้เลยค่ะ
Brother at your side.